สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับ การใช้งานกระติกน้ำบางทีเราเอาใส่น้ำแข็งใส่น้ำหรือว่าใส่สิ่งของอะไรเนี่ยเราเอาไปใช้งานข้างนอกนะครับ ไปปิกนิกอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราเปิดฝาเพื่อจะหยิบสิ่งของข้างใน เราก็จะวางฝาไว้กับพื้นนะครับ โดยการหงายอย่างนี้บ้างนะครับ หรือบางคนก็ เอาวางแบบอย่างนี้เลยนะครับ ก็ทำให้ฝาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเปื้อน พวกดินสิ่งของสกปรกเมื่อเราเอามาปิด มันก็จะสกปรกที่ขอบกระติกนะครับ หรือบางคนเนี่ย อาจจะใช้เชือกนะครับนี่ มาผูกนะครับ ที่มือจับของฝากระติกนะครับ ก็พอช่วยได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องทำอย่างนั้นก็ได้นะครับต่อไปเราไม่ต้องเอาเชือกมาผูก ไม่ต้องเอาวางที่พื้นนะครับ เมื่อเราจะต้องการหยิบสิ่งของในกระติกเราก็แค่เปิดฝาแล้วก็เอาวางนี้ครับผม วางด้านข้างอย่างนี้เลย แล้วเราก็หยิบสิ่งของอะไรไปใช้ แล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ เพียงแค่นี้ฝากระติกของเราก็จะไม่เปื้อนพวกดินพวกอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการอีกวิธีการหนึ่งที่ง่าย ๆเลยนะครับ ใช้งานได้สะดวกด้วยนะครับนี่ ก็เลยนำมาเสนอเอาไว้ เป็นแนวทางนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ